สวัสดีค่ะ ทีมรักเหมือนมีแอฟทักษอรแล้วก็ ทีม ด้อมส้มหรือว่าแอฟทิมนะคะ เพราะว่าวันนี้แอดจะทำคลิปรวมๆพูดถึงทั้งเหมือนมีแอฟทักษอรแล้วก็คุณทิมอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ เนื่องจากแอดเนี่ย เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เหมือนมีแอฟทักษอรแล้วก็ยังเป็น เอฟ ซี ด้อมส้มนะคะ วันนี้ก็เลยรวบตึงดีกว่า เพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรสาระที่แอดจะแบบแยกทำคลิปนะคะ หมอมีแอฟทักษอรเองก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมาก แต่ว่า ก็อยากจะแซวแม่นิดๆหน่อยๆเมื่อวานเนี่ย เห็นหมอมีแอฟทักษอรนะคะ ลงโพสต์ใส่ชุดสีส้ม โปรโมท ผลิตภัณฑ์ บรีส ก็ว่าจะแซวแม่แล้วแต่เมื่อวานไม่ค่อยว่างนะคะ <laughs> ส่วนพ่อส้มเมื่อวานเนี่ยพ่อก็พาน้องพี่พิมพ์ไปดูนิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับ รูปถ่าย People and Devil น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะทุกคน ก็เลยอยากจะทำคลิปรวบตึงเลย หยอกทั้งพ่อส้มหยอกทั้งแม่แอฟนะคะทุกคน สำหรับมามีแอฟทักษอร เมื่อวานเนี่ย เหมือนมามีแอฟทักษอรยังอยู่ในกอง ละครคดีรักร้างปกติจะเห็นว่ามามีแอฟทักษอรเนี่ย เข้า เข้ากองวันพฤหัสกับวันศุกร์ แต่ยังไงก็ไม่รู้ทุกคนเห็นเดี๋ยวนี้เหมือนวันเสาร์มามีแอฟทักษอรก็เทคิวให้นะ เหมือนจะแบบเหมือนจะเร่งถ่ายหรือว่าอาจจะให้ทัน on air ภายในแบบประมาณต้นปีหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะทุกคนถ้าเป็นอย่างนั้นคือจะดีมากเพราะว่าแอดเนี่ย บอกเลยว่า หลงรักคุณอนันตชัยนะคะหนุ่มตรีหรือว่า ทนายภาวิน ในคดีรักร้างตอนนี้คือดูพนมนาคาคือแบบ ชอบเคมีของตรีกับกรีนมากแล้วก็ชอบเสน่ห์การแสดงของน้องตรีก็เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแอดจะทำแบบทำคลิปแซว เขาเรียกอะไรคู่จิ้นบัวบงกชกับทนายภาวินนะคะ <laughs> เนื่องจาก ไปชอบการแสดงละครของน้องตรีนี่แหละก็เลยทำให้แอดกลับมาสนใจมากๆนะคะคดีรักร้างว่าเคมีคู่นี้มันจะเป็นยังไงนะคะน้องตรีเองก็รับบทเป็นทนายหนุ่มที่มีลูกสาวรับบทโดยน้องเอ่อ มะลิพาขวัญลูกสาวพ่อปอ ส่วนมามีแอฟทักษอรก็จะมีลูกชายเหมือนกันชื่อน้องอะไรแอดลืมนะคะ ว่ารับบทด้วยน้องอะไร นี่แหละลืมชื่อน้องเขา แล้วก็เดี๋ยวยังไงมาดูซิว่าทนายหนุ่มกับลูกความสาวเนี่ย จะมีหัวใจมุ้งมิ้งบ้างไหมนะคะ หลังจากที่ฟ้องหย่าสามีหนุ่มอย่างปรเมศแล้ว ในคดีรักร้างนั่นเอง ซึ่งพี่สันก็แซวนะคะว่าคดีรักร้างเนี่ยคิวที่สิบเก้าเกิดขึ้นได้ทุกวัน มีเรื่องให้เกิดขึ้นได้กันทุกวันเลยนะคะ แอบชอบ แอบชอบนี่แอบชอบพี่สันอีกแล้วนะคะกำกับมามีแอฟทักษอรกำลังจอยแบบว่าดื่มไวน์นะคะ ถือแก้วไวน์อยู่ในมือแล้วก็มีทนายภาวินนะคะ ยืนถือแก้วไวน์อยู่ข้างๆ แล้วก็มีพี่สันกำลังกำกับอยู่ <laughs> จะมีฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าใครอยากเห็นว่า love scene ของพี่สันเนี่ย มันแบบทำให้เราแบบฟินจิ้นขนาดไหนก็ย้อนกลับไปนะคะ คู่จิ้นฟินในถ้ำแอปต่อแล้วก็ถ้าใครได้ดูพนมนาคานะคะ โอ้โห เอเชียกับคุณอนันตชัยทำเอาแอดนี่แบบลุ้น โอ้ love scene พี่สันทำ love scene ดีมากทุกคน เดี๋ยว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคดีรักร้างเนี่ยจะมีบทกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของทนายกับบัวบงกชหรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคดีรักร้างนะคะ ทั้งคิวที่ สิบแปด และคิวที่ สิบเก้า คิวที่ สิบแปด นี่บัวบงกชก็จะต้องแบบว่าเลี้ยงเด็กอ่อนนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆ แล้วก็มีการไปแซวกันนะคะ พี่เป้ยปานวาดก็โพสต์เบื้องหลังพี่สันก็เข้าไปแซวประมาณว่าไม่ไม่สิหมามีแอฟทักษอรนะคะ ก็เข้าไปคอมเมนต์พี่เป้ยนะคะว่าแบบรักสามสาวแม่ครัว แล้วก็แท็กหาพี่เป้ยแล้วก็พี่แอน ส่วนพี่สันก็เข้ามาแซวนะคะ โฆษณาปลากระป๋องต้องเข้าแล้ว นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ ทุกคนช่วงนี้ของมามีแอฟทักษอรกับคดีรักร้าง ส่วนที่ทำคลิปนี้นะคะทุกคนคืออยากจะชวนแฟนคลับ เอฟ ซี ของมามีแอฟทักษอรนะคะ มาร่วมอวยพรวันเกิดคนนี้ก็คือพี่ป๊อปผู้ไม่มี ไอ จี พี่ป๊อปผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะคะ แอดยังจำได้ว่าสมัยคู่จิ้นแอปต่อที่พวกเราฟินฟินจิ้นจิ้นกันเนี่ย ต้องคอยดูว่าเมื่อไหร่พี่ป๊อปนะคะ จะชวนแอฟทักษอร จะชวนน้องต่อไปทานข้าวมีแอฟทักษอรไปไหนไปให้กำลังใจน้องต่อก็จะต้องมีพี่ป๊อปอยู่ด้วยเสมอ ขอ happy birthday พี่ป๊อปนะคะ แล้วก็หวังว่าพี่ป๊อปก็จะแบบว่า มาเฉลยหน่อยซิว่าหม่ามี้แอฟทักษอรเนี่ยปรึกษาหัวใจเกี่ยวกับหนุ่มคนนั้นให้พี่ป๊อปฟังหรือเปล่า พี่ป๊อปก็ชวนหม่ามี้แอฟทักษอรนะคะ ไปดินเนอร์กับหนุ่มคนนั้นแล้วก็มีพี่ป๊อปอยู่ด้วย เป็นการแบบ ใบ้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี รู้หน่อยนะคะพี่ป๊อป <laughs> มาอวยพรวันเกิดพี่ป๊อปกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แม่อ้ำพัชราภาหรือก็มาดามแป้งต่างก็อวยพรวันเกิดพี่ป๊อปไปแล้วนะคะ พวกเราชาวด้อม แอฟทักษอรก็อย่าลืมมาอวยพรพี่ป๊อปกันนะคะ พี่ป๊อปผู้ซึ่ง สนิทมากกับหม่ามี้แอฟทักษอรนั่นเอง ส่วนเมื่อวานทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะ ว่าใน ไอ จี หม่ามี้แอฟทักษอรก็ ทำชาวด้อมว้าวุ่น ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อหม่ามี้แอฟทักษอรก็ไม่ได้มีอะไรเลย แค่แม่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบรีสนะคะ แล้วก็แอปบอกต่อความหอมแบบ luxury ให้ค่ะ ใดๆคือชาวด้อมก็โฟกัสอยู่สิ่งเดียวนะคะว่า แม่แม่ใส่ชุดส้มนะ ชุดนี้เนี่ยถ้าแม่ใส่บ่อยๆเนี่ย ด้อมส้มเขาอาจจะแบบ เขาอาจจะคิดไปไกลนะแม่ <laughs> แม่ก็น่ารักแม่อาจจะไม่ได้สื่ออะไรนะคะทุกคนแต่ใดๆคือไม่ว่าอะไรที่มันเป็น เอ่อ สัญลักษณ์ที่จะทำให้ชาวด้อมฟินจินได้ก็ ฟินจิ้นกันไปนะคะทุกคนเอาแบบเบาๆพายกันเบาๆไม่ว่าจะด้อมไหนนะคะ สุดท้ายแล้วหมอมีแอฟทักษรเดี๋ยวก็คงมาเฉลยเองนั่นแหละ จบมามีแค่นี้อ๋อจะบอกว่าแอดก็ไปคอมเมนต์อวยพรวันเกิดพี่ป๊อปนะคะหมอมีแอฟทักษรก็มากดหัวใจให้ด้วยอุ้ยดีใจจังเลย ต้องบอกว่าไม่ว่าใดๆนะคะไม่ว่าใครจะมาคอมเมนต์ ด้อยค่าความรักที่แอดมีให้หมามีแอฟทักษอรว่าแอดเนี่ยไม่รักหมามีหรอกอย่างนั้นอย่างเงี้ยรักไม่จริงจะบอกว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีผลกับแอดเลยค่ะเพราะว่าแอดรู้ว่าแอดรักหมามีแอฟทักษอรในแบบของแอด แอดรู้ว่าความรักที่แอดความชื่นชมที่แอดมีให้หมามีแอฟทักษอรน่ะมันเป็นแบบไหนวันนี้ถ้าทุกคนได้ดูสามแซบจะเห็นที่นี่นะคะที่พี่ตินามาแล้วก็แอดได้ฟังช่วงที่หมามีแอฟทักษอรนะคะถามพี่ตินาว่าแบบคุณหลานสุดที่รักเนี่ย พี่ตินาว่าเขาบ้างไหมดุเขาบ้างไหมพี่ตินาก็บอกดุ ว่ายิ่งรักยิ่งว่ายิ่งรักยิ่งเตือนถ้าทำดีเราก็ชมแต่ถ้ามีอะไรที่เราเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เราก็ยิ่งเตือนยิ่งว่าเพราะเรารักก็ไม่ต่างกันค่ะทุกคน รักในตัวศิลปินเราก็จะ support งานนะคะแต่หากเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้แม่กำลังโดนถล่มนะเพราะมันเป็นแบบนี้เราก็แสดงความคิดเห็นได้แต่ไม่ใช่ว่าเราไปแบบ ไปเกลียดไป ต่อว่านะคะเพราะว่ารักดอกเราถึงเป็นห่วง ส่วนพ่อส้มนะคะเมื่อวานเนี้ยพ่อก็ พาน้องพี่พิมพ์นะคะทุกคนไปงานนิทรรศการ ไปเยี่ยมชมนิทรรศการของเอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ของคุณ เจ เค Boy นะคะ บอกว่าแล้วคุณ เจ เค Boy เนี่ยก็ลงโพสต์ใน Facebook นะคะไว้ว่า Today Special Guest ขอบคุณแขกสุดพิเศษคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นเกียรติมากๆที่มาเยี่ยมชมผลงานนิทรรศการของผมนะคะซึ่งนิทรรศนิทรรศการนี้ก็ใช้ชื่อว่า เจ เค Boy จะจะเตจะเตนิพัฒน์ใช่ไหมคะ สายตาอีกแล้วทุกคน ก็ People and Their World นะคะเป็นแบบว่านิทรรศการรูปถ่ายเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของผู้คนนี่แหละทุกคน งานอยู่ที่ River City Bangkok นะคะ ซึ่งในงานเนี่ยก็มีคนที่มีแต้มบุญสูงมากไปเจอพ่อกับน้องพี่พิมพ์นั่นก็คือคุณ โบรชมนะคะคุณโบชมอ่ะไม่ใช่โบร ใส่ตัว R เวลาแอดอ่านภาษาที่เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษแต่ทุกคนแอดเห็นปั๊บ การออกเสียงของแอดมันจะกลายเป็นภาษาเยอรมันทันทีคือมันแบบ มัน ถ้าเห็นตัว R ปั๊บ R มาเลยนะคะโบรเลยนะคะโบชม อ่าเขียนไว้ว่า คุณโบชมนะคะก็ไปเจอพ่อส้ม กับ น้องพี่พิมพ์บอกว่ากำลังเดินดูงานนิทรรศการอยู่นะคะหางตาเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังเอื้อมหยิบกระดาษที่แขวนอยู่สูงๆหยิบไม่ถึงสักทีก็เลยเอื้อมมืออาสาช่วยหยิบให้น้องจังหวะนั้นได้ยินเสียงเหมือนคุณพ่อน้องมาช่วยพอดีก็เลยถอนมือออกมาแล้วหันไปมองอ้าว คุณทิมพิธา ก็มองเด็กน้อยก็อ้าวน้องพี่พิมพ์ก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปน้องพี่พิมพ์และคุณพิธาน้องพี่พิมพ์อนุญาตให้ถ่ายและยิ้มให้ด้วยน่ารักได้ดีใจและใจดีเหมือนพ่อทิมเลยทุกคนแต้มบุญสูงมากแอดจะบอกว่าการจะถ่ายรูปเด็กนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เหมือนกันคือ เราจะต้องขออนุญาตก่อน แอดไม่สามารถอย่างหลานนะคะลูกของของน้องของเพื่อนๆอย่างเงี้ย ขณะไปตีกอล์ฟด้วยกันนะแอดจะถ่ายรูปเขาแอดต้องขอเขาก่อนคือ ที่สวิตเซอร์แลนด์น่ะก็จะเป็นแบบนี้จริงๆคือเราจะไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแม้กระทั่งเขาเป็นเด็กต้องขอก่อนแล้วขอถ่ายแล้วต้องถามก่อนนะว่า ฉันส่งให้คนนี้ดูได้ไหมหรือยังไงถ้าเขาไม่อนุญาตเราจะไม่ทำเลยเนี่ยน่ารักมากๆนะคะที่คุณโบชมบอกขออนุญาตน้องพี่พิมพ์แล้วน้องก็ให้ถ่ายเพราะฉะนั้นก็นี่แหละทุกคนถ้าใครไปเจอน้องพี่พิมพ์เจอน้องปีใหม่หรือเจอใครก็ตามเหมือนที่เหมือนมีแอปเคยพูดอ่ะ เราต้องขอน้องเขาก่อนว่าอนุญาตให้ถ่ายไหมถ้าเขาไม่อนุญาตอย่าหาว่าเด็กหยิ่งนะคะเพราะเด็กเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาอนุญาตให้ใครทำอะไรกับ เนี่ยกับร่างกายเขา ไหมหรือไม่นะคะ แล้วคุณโบชมนะคะ แต้มบุญยังไม่หมดอีก ก็โพสต์อีกว่าเดินออกมาเจอกันอีกรอบน้องพี่พิมพ์ยืนอยู่ข้างๆ ห่างๆรอคุณพ่อพบปะประชาชนอยู่ เลยขอน้องพี่พิมพ์ถ่ายรูปคู่กัน น้องพี่พิมพ์ตอบกลับมาด้วยเสียงใจดีว่าได้ค่ะและยิ้มให้อีกทีหนึ่งน้องเรียบร้อยมารยาทงามมาก ตอบกลับมาอย่างสุภาพสุดๆ น้องน่ารักกับทุกคนเลยแบบเป็นผลผลิตของการได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีเยี่ยมจริงๆ ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูพ่อ รักพี่พิมพ์เลือกพี่พิมพ์กาเบอร์อะไรคะ นั่นสิพ่อส้ม ทุกคนหากน้องพี่พิมพ์คือหนึ่งคนที่เติบโตมามาในครอบครัวที่เป็นคุณพ่อเป็นนักการเมือง แล้วคิดดูว่าถ้าน้องสนใจการเมืองน้องก็จะเหมือนคุณพ่อ เป็นนักการเมืองตั้งแต่เด็กสนใจอะไรตั้งแต่เด็ก คิดดูว่าในอนาคตเราจะมีนักการเมืองที่มีคุณภาพขนาดไหน อืม ส่วนความแซวนะคะพ่อส้มนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ชาวด้อมก็ไปแซวนะคะ หลังจากที่แซวหมอมีแอฟทักษอรแล้วว่าออกมาโพสต์นะคะ โปรโมทบรีสด้วยชุดสีส้ม ส่วนพ่อส้มนะคะ ไปดูนิทรรศการพ่อก็ไม่รู้ว่าพ่อสายตาสั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เห็นแบบเสียบแว่นตาอยู่ตรงนี้นะคะ หลายคนก็โยงไปว่าแอดไม่แน่ใจนะทุกคนว่าแว่นตาของพ่อในยี่ห้ออะไร ถ้าซูมเข้าไปแล้วมันเป็นยี่ห้อ ic berlin นี่ฮาเลยนะคะ เพราะว่าหมอมีแอฟทักษอรเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของแว่นตา ic berlin นะคะ ก็แสดงว่าเพื่อนกันมีของดีก็บอกต่อ แต่แอดไม่ confirm นะคะว่าพ่อเนี่ย แว่นตาพ่อเนี่ย ic berlin หรือเปล่า อ่ะ จบการโยงการแซวสไตล์แอฟนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ก็มีเพื่อนๆหลายคนแหละ ก็บอกแอดว่าแอดอย่าโยงคุณทิมกับหมามีแอฟเลย ให้ทำคลิปแยกเลย เดี๋ยวมันจะเสียต่อพ่อก็แอดอาจจะทำให้ไม่ได้ทุกคน เพราะใดๆคือแอดก็รักทั้งคู่นะ แต่เพียงแต่เพียงแต่อยากจะบอกว่าความรักที่แอดมีให้แอฟทักษอรกับคุณทิม มันเป็นคนละ stage เลย คุณทิมอยู่ใน stage ของนักการเมือง นักการเมืองที่เสียสละเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาปากท้องคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่วนแอฟทักษอรอยู่ใน stage ของดาราที่เวลาว่าง เวลาที่แอดชิลๆอยากจะเบาสมอง ก็ไปดูข่าวดารา ไปดูละครนะคะ แต่เผอิญว่าสองคนเนี้ยดันมามีข่าวด้วยกัน ก็เลยทำให้แอดเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบจิ้นขึ้นมานะคะ จิ้นเป็นเขาเรียกเป็นสองเท่า แค่นั้นเองทุกคน ก็ต้องบอกให้รู้แบบนี้แล้วก็ แล้วก็นะคะทุกคนหลายคนก็จะรู้ว่า อ่าโพลีพลัสเนี่ยก็ชอบชงนะคะชงหม่ามี้แอฟทักษอรมาทางพ่อส้มไกลๆแอดเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมากแล้วใดๆคือ ก็ไปเจอแล้วนะคะเมื่อก่อนแอดก็ไม่เห็นนะเพิ่งจะมาเห็นว่าเสียงเจ้าเจ้า อ่าแอดมินแอดมินโพลีพลัสเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ของโพลีพลัสหรือว่า TikTok ของโพลีพลัสเสียงเจ้าเจ้านี่เสียงใครสุดท้ายไปเจอแล้วนะคะว่าเป็นเสียงของคุณพลอยถ้าใครที่ชอบนะคะให้ไปดูเลยนะว่าคุณพลอยเนี่ย มี TikTok ด้วยนะคะ TikTok ตัวนี้นะคะแล้วทุกคนถ้าเข้าไปใน ไอ จี คุณพลอยนะก็จะรู้ว่า คุณพลอยนี่ลูกส้มตัวจริงเลยแล้วบอกทีมงานโพลีพลัสนะคะเวลาเขาอยู่เบื้องหลังเขาตัดคลิปอะทุกคนเนี่ยแอดไปเจอ ส้มหมดเลยเชียร์พ่อกันมากเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นด้อมส้มอยากไปตามคุณพลอยนะคะก็ไปตามนะคะเราจะได้ยินเสียงปั่นๆเสียงแซวๆของคุณพลอยนะคะแซวแบบนี้แอฟทักษอรหรือแบบ เกี่ยวกับพ่อส้มนั่นแหละเพราะว่าคุณพลอยนะคะโอ้โหวันไปเลือกตั้งนี่ก็ใส่ชุดส้มเลยนะคะแล้วก็ วันที่เขาเหมือนจะแบบ จะให้แบบเลือกให้ ดูข่าวคุณทิมว่าจะได้เป็นนายกไหมโอ้โหทีมงานโพลีพลัสนะคะลำถวายเลยทุกคนเพราะฉะนั้นฉันรักโพลีพลัส <laughs> ฉันรักแอดมินโพลีพลัสเพราะว่าพวกเราคือด้อมส้ม <laughs> ด้อมส้มใน part ของการเมืองนะคะเพราะฉะนั้น หากคลิปนี้ มีด้อมบ้านอื่นของหม่ามี้แอฟทักษอรมาดูนะคะ โปรดกรุณาเข้าใจแอดด้วยเพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์ว่า ถ้าแอด ชอบคุณทิม แล้วก็เชียร์คุณทิมกับหม่ามี้แอฟทักษอรจะเลิกติดตามแอด ไม่เป็นไรเลยค่ะเลิกติดตามเลยแต่แอดอยากจะฝากคุณแค่ว่า อยากให้คุณนะคะแยกให้ออกนะคะว่าดารากับนักการเมืองนี่มันคนละ stage เลย ดาราทำมาหากิน หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเองเพื่อให้เขาโด่งดังเพื่อให้เขามี แฟนคลับเยอะๆงานอีเวนต์จะได้เข้ามาเยอะๆยิ่งดังค่าตัวก็ยิ่งสูงพอเขาได้เงินปั๊บเขาก็จะได้เอามาเลี้ยงดูครอบครัวของเขาให้เขามีความสุข ส่วนที่ดาราคืนสู่ประชาชนก็คือดาราก็เสียภาษีมีรายได้เยอะก็อาจจะเสียภาษีกว่าเรานะคะแต่ดาราคืออาชีพหนึ่งที่หาเลี้ยงตัวเองส่วนนักการเมือง คือบุคคลที่เสียสละ อาสา เข้ามา เพื่อดูแล รัฐสวัสดิการดูแลปากท้องประชาชนแก้ปัญหาประชาชน ดาราไอ้ นักการเมืองไม่ได้เข้ามาเป็นนักการเมืองเพื่อมา entertain ประชาชนนะคะแต่เขาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือประชาชน ใคร เป็นคนออกกฎหมายให้เพิ่มเงินเดือนไม่ใช่ดารานะคะ ดาราไม่ไม่สามารถที่จะมาออกกฎหมายเพิ่มเงินเดือนให้กับคุณ นักการเมือง รัฐบาล จะเป็นคนออกกฎหมายว่า จะเพิ่มเงินเดือนให้กับคุณหรือจะลดภาษีสิ่งนั้นหรือจะควรจะลด ควรจะลดราคา อาหารควรจะลดราคาน้ำมันลดราคาไฟฟ้านักการเมืองเป็นคนทำนะคะไม่ใช่ดาราเพราะฉะนั้น อยากจะให้มีสตินิดนึงนะคะรักดาราได้คุณจะรักคนไหนก็ได้แต่คุณควรจะรู้ว่าดารากับนักการเมืองคนละคนละ stage มาพอมาเห็นว่าแอดชอบคุณทิม ก็เลยโกรธที่แอดไม่ชอบ ดาราอีกคน ก็เลิกติดตามแอดแอดว่ามันคุณกำลังสับสนวุ่นคุณกำลังสับสนนะคะตอนเลือกตั้งนี่คุณไปกาดาราหรือเปล่าไม่นะคุณต้องการนักการเมืองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณทิมอยู่แล้วตอนเลือกตั้งคุณกาเพื่อไทยคุณกาพลังประชารัฐอันนี้แอดเข้าใจได้ พอพอเข้าใจได้ว่าโอเคการเมืองของคุณ อาจจะคนละคนละฝั่งกับคุณทิมแล้วคุณก็เลยไม่ชอบคุณทิมอันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะการเมืองเป็นแบบนี้อยู่แล้วมันมีสองฝากสองฝั่งอยู่แล้วไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่การที่มาบอกว่า ฉันชอบดาราคนนี้แล้วเธอไม่ชอบดาราคนเดียวกันกับฉันฉันเลิกติดตามโอ๊ย ฉันชอบดาราคนนี้แล้วเธอไปชอบนักการเมืองคนนี้ฉันเลิกติดตามคุณก็ ก็ดูงงๆนะก็อยากนะสี่ปีข้างหน้าคุณจะกาใคร ถ้าคุณจะไม่กาคุณทิมเพียงเพราะ คุณทิมมีข่าวกับแอฟทักษอรแล้วดาราที่คุณชอบมามีข่าวกับแอฟทักษอรคุณก็เลยพานไม่ชอบคุณทิมก็ คุณก็คิดดูแล้วกันนะคะว่า เงินเดือนคุณไม่ได้ขึ้นด้วยดารานะคะ ดาราเขาหาเงินเข้ากระเป๋าเขานาเพราะฉะนั้น ควรจะแยกให้ออกว่าดารา เราก็ตามเขาเพราะมันเป็นความสุขนะคะ เป็นวันสบายสบาย relax relax เหนื่อยกับการทำมาหากินแล้ว ก็เป็น เอฟ ซี ดาราส่วนการเมือง ก็ควรจะดูนะคะว่าพรรคไหนมีนโยบายอะไรจะแก้ไขเศรษฐกิจยังไงจะเพิ่มค่าแรงเราไหมถ้าเห็นว่าดีนะคะเหมือนที่แอดแชร์รัฐสวัสดิการต่างๆก็กาสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นแฟนคลับหมามีแอฟทักษอรแล้วก็อยากจะเห็นว่าช่วงนี้แอดก็จะเริ่มมาแชร์นะคะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์มีรัฐสวัสดิการยังไงก็ไปดูคลิปนี้นะคะเมื่อวานเนี่ยแอดลงคลิปไปก็คือแอดพูดถึงเรื่อง เอ่อ เงินสงเคราะห์บุตรที่สวิตเซอร์แลนด์เด็กที่สวิตเซอร์แลนด์จะได้เงินสงเคราะห์บุตรตั้งแต่เกิดจนถึงอายุสิบหก พออายุสิบหกแล้วก็สามารถขยายเวลาให้ด้วยนะแอฟไม่ได้พูดถึงเฉยๆเมื่อคลิปที่แล้วถ้าคนยังเรียนหนังสืออยู่ยังไม่ทำงาน ก็สามารถขอไปจนถึงอายุประมาณสิบแปดหรือยี่สิบได้ด้วยแต่มันจะต้องเป็นเคสเคสไปนะคะส่วนคลิปหน้าที่เกี่ยวกับคุณทิม แอดจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าคุณรู้หรือไม่ว่าคนสวิตเซอร์แลนด์ ทำงานสิบสองเดือนแต่เขาได้รับเงินเดือนสิบสามเดือนนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเงินเดือนเดือนที่สิบสามชาวสวิตเซอร์แลนด์ได้รับยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย